เที่ยวเมืองนรกตอนที่ 46 ครั้งที่ 45 วันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2521 ตอน ท่องแดนทูนหินคู้ตัวนรกน้อย ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรมีความว่า เคารพครูถือในธรรมประเสริฐแท้ ดอกใบแม้ร่วงหล่นย่อมคืนสู่ดิน ระลึกคุณแต่ดังเดิมจิตเกื้อหนุน เนรคุณไม่ถือว่าเป็นมนุษย์ ปีมะเส็งจวนเจียนจะสิ้นสุดลง ทุกๆคนล้วนคิดจะควบม้าเข้าสู่ผลแห่งความสำเร็จ คือหวังจะสำเร็จในปีมะเมีย แต่ว่าจะสำเร็จได้ก็ต้องควบจนม้าวิ่งอย่างไม่ให้ยั้งฝีเท้า พยายามลุดขึ้นหน้าไป อาตมาหวังว่าชาวโลกควรยึดมั่นในปีมะเมียนี้ให้ดี ลงแส้ควบม้า จงอย่าทำอย่างงูงูปลาปลา อย่างลมโกขู การบำเพ็ญธรรมต้องเอาแบบม้าที่ว่า ไม่ว่าจะไปถึงแห่งใดก็ไม่มีใครจะสู้ได้ เป็นแบบนั้น ไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งยากลำบากและอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น หากทำเป็นเลยตามเลยเคาะไปที ไม่แก่ตัวลงแล้ว แม้จะมีถึงม้าสี่ตัว ก็ไม่สามารถตามทัน วันนี้เตรียมท่องนรก เจ้าหยางเซินขึ้นดอกบัวเร็ว กับผมนั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์เดินทางได้ มิทราบว่าเราจะไปท่องคุกใดครับ จะไปแดนทูนหินคู้ตัวนรกน้อย ขึ้นต่อขุมที่ 7 เตรียมออกเดินทาง ถึงแดนทูนหินคู้ตัวนรกน้อย เจ้าหยางเซิน รีบลงไปเร็ว อึดใจเดียวก็ถึงเสียแล้ว ขึ้นนั่งบนดอกบัวที่หน้าสำนัก ปิดตาลงคล้ายกับนั่งในเครื่องบินไอพ่น ได้ยินแต่เสียงที่แสบแก้วหู ก็มาถึงแดนนรกแล้ว ตัวคนเหมือนกับเครื่องบินที่บินอยู่บนอากาศ ภายในจะต้องไม่ให้มีอะไรขัดข้องแม้แต่นิดเดียว มิเช่นนั้นจะเป็นอันตรายเหลือหลาย จะร่วงลงสู่เหวลึกนับหมื่นๆวาก็แค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น หากเกิดพลั้งพลาดลง ร่างกายแหลกเหลวอย่างที่สุด ที่แยกออกว่าใครเป็นใครได้ ขับขี่บังคับให้มั่นคง เติมน้ำมันแล้วทะยานขึ้นสู่อากาศ ก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายไม่หนักหนาอะไร ฉะนั้นความตกต่ำหรือเลื่อนลอยของคนขึ้นอยู่กับความนึกคิดวูบเดียวเท่านั้น ควรที่จะระมัดระวังให้จงหนัก จะพลั้งเผลอมิได้ว่าจะเป็นขณะใดขณะหนึ่ง เช่นการตกสู่นรก เพียงเป็นเหตุการณ์ภายในนาทีวินาทีเท่านั้น ดังนี้ จงเตือนชาวโลกไว้ ให้ยึดมั่นไว้ ความนึกคิดของคน ตรวจดูทิศทางให้กระจ่างแจ้ง แม้จะอยู่ในท่ามกลางเมฆหมอกที่มัวซัวสลัวสลาง เข็มทิศแห่งจิตใจยังคุมไว้มั่นคง ก็จะไม่เกิดการพลาดพลั้งได้อย่างแน่แท้ ดอกบัวช่อนี้ลอยอยู่บนน้ำโสโครกในพิภพ ต้องมีความสามารถสงบแน่วแน่จึงจะนั่งติด มิฉะนั้นแล้วหากพลาดพลั้งลงก็ยังคงต้องจมดิ่งลงไปในเหวลึกอีก เป็นโชคของเจ้าแล้วที่สามารถมีโอกาสได้นั่ง จงยึดถือให้ดีนะ รีบเข้าไปทำความเคารพต่อท่านพัสดีที่อยู่เบื้องหน้าเถอะ ขอรับคำบัญชา ขอแสดงความคารวะต่อท่านพัสดี และนายทหารทั้งหลาย ข้าพเจ้านายหยางเซินแห่งสำนักเสียเฮียงตึง เราศิษย์อาจารย์มาเยี่ยมชมคุกของท่านตามเทวองค์การในวันนี้ ขอให้ท่านพัสดีให้ความสะดวกด้วย ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินที่มาเยือนการแต่งหนังสือตามเทวองค์การเป็นสิ่งที่มีเกียรติ ข้าพเจ้ามีความยินดีให้ท่านทั้งสองเข้าเยี่ยมชมภายในคุก ขอบคุณท่านพัสดีมาก วิญญาณโทษในคุกกำลังทำงานทำการ แต่ละคนง่วนอยู่กับการขนหิน คุกของท่านจะก่อสร้างบ้านซ่องใหม่หรือไฉนไม่ทราบ ที่นี่จะไม่สร้างบ้านใหม่อีกแล้ว นั่นคือการทำโทษพวกวิญญาณโทษให้ขนหินด้วยการทูนไว้บนหัว มิน่าเล่าพวกมันจึงขนจนส่งเสียงร่ำร้องโวยวาย หินก้อนโตๆทูนไว้บนหัวใช้มือทั้งสองข้างประคองเอาไว้ คู้กายลงครึ่งตัว ประหนึ่งว่าหนักเกินกำลังแต่ละคนขยับเดินได้ทีละนิ้ว บางคนมีกำลังไม่พอก้อนหินพลัดหล่นลง ลำตัวหรือเท้าทั้งสองข้างจะถูกทับจนแหลกเหลว เลยสลบลงกับพื้น ยมทูตเอาน้ำราดให้ฟื้นหายทันที ประคองก้อนหินรุดหน้าไปอีก การลงโทษแบบนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะล้าสมัยไปหน่อย แต่เอามาทำโทษกับนักโทษก็ใช้ได้ฉมังนัก วิญญาณโทษเหล่านี้กำลังฝึกวิชาหัวเหล็กอยู่ที่นี่ พวกเขาล้วนมีหัวแข็งหรือชอบอวดดีอวดศักดา หรือพวกที่เป็นครูบาอาจารย์ แต่ไม่รักศักดิ์ศรีของตน หรือพวกที่ไม่เคารพต่อครูอาจารย์และนับถือศีลธรรมในภพก่อน เมื่อตายลงแล้วต้องมารับการฝึกอบรมจากที่นี่ ขอท่านพัสดีสั่งวิญญาณโทษสักสองสามคนมาเล่าความเป็นไป ในระหว่างที่พวกมันมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ไฉน ได้ครับ ข้าพเจ้าจะเรียกสักสองสามคนออกมาเล่าความผิดที่ทำไว้ในปางก่อน เพื่อเป็นข้อมูลตักเตือนชาวโลก ได้เรียกมาแล้ว เชิญท่านหยางเซินสอบถามได้ ขอถามสุภาพบุรุษผู้นี้ ไฉนท่านจึงมาขนก้อนหินอยู่ที่นี่เล่า พูดไปแล้วน่าอัปยศอดสู ตอนมีชีวิตอยู่นั้น ผมมีอาชีพเป็นครูโรงเรียน เห็นว่าในกลุ่มนักเรียนสาวมีบางคนที่รูปร่างหน้าตาสะสวย จึงอาศัยความสะดวกในการเป็นครูข่มขืน เอาโดยวิธีกึ่งหลอกลวงกึ่งข่มขู่ แม้ว่าตอนนั้นเรื่องอดสูจะมิได้ถูกเปิดเผยออก แต่ตอนตายลงแล้วท่านยมบาลหน้าตาเฉียบขาดนัก พอย่างเข้านรก ยมพบาลยมทูตและขุมจึงตวาดสั่งให้เฆี่ยนตี เฉพาะอย่างยิ่งที่ส่งมอบมาอยู่ที่ขุมเจ็ด ท่านไทโซอวงโกรธจนทรงผมลุกชัน ดุด่าว่าผมเป็นไอสัตว์เดรัจฉาน ตัวเป็นครูบาอาจารย์ของผู้คนแต่ไม่รู้จักรักศักดิ์ศรีตัวเอง ไปทำเรื่องบัดสีบัดเถลิงต่อนักเรียน ได้ตัดสินให้ตกเข้ามาอยู่แดนทูนหินคู้ตัวนรกน้อย หัวไม่ขึ้นเอาเสียเลย ตัวแกเป็นครูบาอาจารย์ไม่มีความละอายข่มขืนนักเรียนโทษฐานนั้นใหญ่ยิ่งนัก บัดนี้แกทูลเอาก้อนหินไว้บนหัว คอพับคอตกไม่ให้คนเห็นหน้าตา จึงไม่ต้องอับอายขายหน้าเขา ขอเตือนพวกมนุษย์ที่เป็นอาจารย์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ในทางธรรม อาจารย์ในโรงเรียน อาจารย์ในวิชาชีพ การศึกษาการเกษตร การอุตสาหกรรม การพาณิชย์ หากขาดการฝึกสอนจากครูบาอาจารย์แล้ว กิจการนั้นจะไม่ช่ำชองดีเด่น อาจารย์กับลูกศิษย์ก็เปรียบเสมือนพ่อกับลูก ควรมีมารยาทที่ดีต่อกันและกัน อย่าล่วงล้ำขอบเขตเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงจากการลงโทษจากสวรรค์ท่าน ท่านหยางเซินจงสอบถามต่อไปเถิด ขอถามคนผู้นี้ มองดูท่าทีหน้าตาของท่านรู้สึกว่าเป็นผู้ที่มีการศึกษาอบรมดี และศีรษะล้านด้วย ไฉนจึงมาฝึกวิชาอย่างที่นี้เล่า ท่านอย่าได้ล้อเล่น ก็เพราะหัวมันล้าน เวลาทูนหินจึงเจ็บปวดเหลือที่จะทนไหว บางก่อนผมเป็นผู้บำเพ็ญธรรมคนหนึ่ง หลังจากไปอยู่ในธรณีสงฆ์แล้ว ได้อ่านหนังสือธรรมไปก็หลายเล่ม ได้คิดว่าตัวเองบรรลุสำเร็จถึงแก่นสารที่ยอดเยี่ยมแล้ว เลยเห็นว่าที่เราเรียนจากอาจารย์ยังสู้ตนไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาก็เลยยกตนเป็นเองเป็นอาจารย์ แต่มักชอบพูดจาต่อหน้าพวกนักธรรมด้วยกัน ถึงความบกพร่องของอาจารย์ เมื่อตายลงแล้วโดนข้อหาล้างครู ถูกยมทูตคุมมายังนรก ผ่านการพิจารณาของยมบาล ท่านว่าผมรับธรรมมาจากครูอาจารย์ แต่ทำลายศีลธรรมของครูอาจารย์ แม้จะอ่านตำราคัมภีร์มากมายกว้างขวาง ก็ควรช่วยกอบกู้ผู้คนด้วยหลักธรรมความจริง จะยกตัวเป็นอาจารย์เองส่งเดชไม่ได้ จึงถูกตัดสินให้ตกเข้าแดนทูนหินคู้ตัวนรกน้อย ต้องทูนหินทุกวัน เดินก็ต้องคู้ตัวพลังบาปกรรม ลูกศิษย์ที่มีปัญญาความสามารถ ศิษย์ที่มีความสามารถกว่าครูอาจารย์ จากโบราณกาลมาก็เคยปรากฏอยู่ แต่ว่าถึงตัวเองมีความสามารถมีปัญญาดี ก็ยังต้องเคารพต่ออาจารย์นับถือธรรมอยู่ดี จะได้อวดดีทำลายครู ทุกๆแขนงอาชีพในพิภพล้วนต้องการรับการถ่ายทอดฝึกฝนจากครูอาจารย์ จึงสามารถสำเร็จได้ แต่คนในปัจจุบัน บางก็เห็นแก่ได้จนเกินควร งานที่ฝึกนั้นยังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์ก็ตีจากเสียแล้ว ถือการหาเงินเป็นใหญ่ เนรคุณต่อครูผู้ให้การสั่งสอนที่เคยอบรมมา ผู้บำเพ็ญก็มักชอบตั้งอะไรใหม่ๆแปลกๆขึ้น เพื่อมาเป็นครูอาจารย์ของผู้อื่น ตั้งชื่อยี่ห้อต่างๆนานา ผิดต่อศีลธรรมแห่งความเป็นครูอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ควรรีบสำนึกผิดล้างบาปเสีย เพื่อที่ไม่ต้องมารับความทรมานจากทูนหินคู้ตัว ขอถามคุณคนนี้ว่า ท่านมารับการลงโทษอย่างที่นี่ด้วยเหตุใด ตอนอยู่ในโลกมนุษย์ ผมเป็นคนรวยคนหนึ่ง และมีคารมคมคายดี มักจะดูหมิ่นถิ่นแขนในหมู่ชนคนจน และอาศัยความมีอำนาจกดขี่ผู้อื่น ใช้วาจาเหยียดหยามข่มคน พูดคุยอวดอ้างไม่ยั้งปาก ก็ผิดในเรื่องนี้แหละ จึงตัดสินให้มารับโทษที่นี่ ในใจไม่สู้จะพอใจนัก ขอให้ท่านอาจารย์ช่วยแก้ต่างให้ผมเป็นคนกลางให้ความเป็นธรรมด้วย ได้ ได้ เอาเงินมาก่อนแล้วค่อยพูดกัน เงินไม่มี คำพูดนั้นก็ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีใครยอมรับฟัง หากมีเงินแล้ว ฉันจะขอกับพัสดีให้ลดโทษของแกให้น้อยลงได้ ขอบคุณมากที่ท่านช่วย แต่ขณะนี้ตัวผมไม่มีเงินเลย เงินทองล้วนทิ้งไว้ในโลกมนุษย์หมด ให้ลูกหลานเอาไปใช้จ่ายหมด จะทำประการใดดีล่ะคะ ถ้างั้นก็จงอย่าเพ้อฝันไปเลย มีเงินมีอำนาจผู้คนสยบหัวให้ หมดเงินหมดอำนาจหดหัวตัวเอง ใครใช้ให้แกวางท่าเย่อหยิ่งจองหองในตอนมีชีวิตอยู่เล่า เวลานี้เงินทองอำนาจอยู่ที่ไหน จงไปทูนหินให้ดีเพื่อลบล้างบาปกรรมเถิดนา แกนี่ร้ายมาก ถึงตอนนี้แล้วยังคิดจะอาศัยอำนาจข่มขู่คนอื่นอีก ท่านยมพบาลหน้าเหล็ก เข้มงวดซื่อตรง จะซื้อท่านด้วยเงินนั้นไม่มีทางหรอก เมื่อครู่ท่านอาจารย์พูดเสียดสีแกรู้หรือเปล่า ทีหน้าทีหลังห้ามพูดส่งเดช มิเช่นนั้นจะเพิ่มโทษให้หนักขึ้นอีก บนพื้นถนนแห่งพิภพควรเปิดช่องทางให้ผู้อื่นเดินผ่านได้บ้าง อย่าแสดงอำนาจครอบครองผูกขาดอยู่แต่ผู้เดียว ทุกบุคคลไม่สามารถจะขี่อยู่บนหัวคนได้ตลอดไป หากเกิดพลาดท่าเสียทีหมดอำนาจลงแล้วก็ คนทั้งหลายจะซ้ำส่งสมน้ำหน้าไป หากมีการข่มขี่ข่มเหงคนจนเกินควร ถือทิฐิไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ถ้าเช่นนั้นแล้วเมื่อเวลาตายลงก็จะให้มันก้มหัว ยังไม่สายเกินไปนัก ได้เวลากลับแล้ว ขอลาพัสดีท่าน เราเตรียมการกลับสำนักละ ขอขอบคุณท่านพัสดี และรบกวนนายทหารทุกท่าน ขอลาก่อน ให้นายทหารตั้งแถวนมัสการส่งท่าน เจ้าหยางเซิน รีบขึ้นดอกบัวเร็ว กระผมได้นั่งลงเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์ออกเดินทางกลับได้ ถึงสำนักเสียเหียงตึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม